ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีวาสนานะครับ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่บางที่เนี่ยต้นไม้เหล่านี้ก็คงจะถูกตัดโค่นเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นแล้วนะครับเขาอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่บริเวณ ป้อมพระสุเมรุเขตพระนครกรุงเทพมหานคร วันนี้เรามาทำกิจกรรมที่นี่ครับในช่วงที่มีการอบรมหลักสูตรอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมี หลายกลุ่มนะครับอย่างน้อย2กลุ่มที่มาทำงานทำกิจกรรมที่นี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ มาทำ คลิปมาทำเหมือนกับเป็นภาพวิดีโออะไรต่างๆเพื่อเป็นการบ้านที่จะส่งนักเรียน <laughs> ในช่วงที่มีการอบรมแบบนี้ครับก็เลยพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของที่นี่เป็นป้อมพระสุเมรุที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับใน ตำราหรือว่าไปเจอในข่าวข้อมูลอะไรต่างๆนะตรงนี้ร่มรื่นมากเลยครับตรงนี้เป็นร่มไทรต้นใหญ่ๆเลย ไปพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับแล้วก็คณะ ทีมผู้เข้ารับการอบรมที่มาด้วยกันเป็นทั้งข้าราชการตำรวจแล้วก็เป็นเจ้าที่จากทหารนะครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับที่นี่หรือว่าสถานที่อื่นๆที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไทยเอาไปเผยแพร่สู่สายตาประชาชน สู่ชาวโลกทั้งหมดเลยเพราะว่าพวกเราทำงานในด้านนี้กันโดยตรงเลยนะครับที่เราได้มาอบรมในที่นี่นะครับ ต้นไม้ชอบมากเลย มีต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วบริเวณที่รอบๆกำแพงนี่ก็จะมีปืนใหญ่เห็นไหมครับ อยู่หลายๆทิศเลยป้อมพระสุเมรุเนี่ย ตอนนี้มีอยู่2ป้อมนะครับจาก14ป้อมตามประวัติศาสตร์นะครับสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับทั้งหมด14ป้อมตอนนี้ก็เหลืออยู่2ป้อมกับ ที่ป้อมพระมหาการ ยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คงในเร็วนี้อาจจะไปดูอีกนะครับเพื่อจะได้ให้ครบทุกป้อม บรรยากาศตรงนี้
เป็นบอร์เดอร์ ไม่เป็นไร
เรามาเจอนักท่องเที่ยว <laughs> ไม่ใช่ครับผู้เข้ารับการอบรมด้วยกัน นะครับ
ผมเอาด้วยพี่ผมสุดยอดเลยพี่ผมตามผมเล่นเลยพี่แหละ
พี่มาจากหน่วยไหนนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาเลยก่อน
พี่มาจากหน่วยไหนนะ
ครับผมมาจากสน.พระราชวังบกน.6ครับ
สน. อ๋อเขามีข้อมูลที่นี่ดีมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ถามว่าตรงนี้เราอยู่เขตไหนเขาตอบว่าอยู่เขตพระนครเนี่ยเขาอยู่สน.พระราชวัง
ครับ
เซลฟี่แล้ว
หัวแหวนของประเทศ
ครับ
คือเขตพระนครจุดเริ่มต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ก็เริ่มที่เขตพระนครนะครับประวัติศาสตร์
ครับ ได้ละได้ความรู้ขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะไปอ่านประวัติของป้อมพระสุเมรุที่นี่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของที่นี่ว่าเป็นมายังไงถึงมาตั้งอยู่ที่นี่แล้วมีความเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เอาแบบละเอียดนะเมื่อกี้พี่บำพูดไปแบบย่อๆว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะพาไปดูตรงนั้นเลย